เมื่อเราวินิจฉัยว่าเป็นกระดูกสันหลังมันเคลื่อนนะกระดูกสันหลังเคลื่อนนะถ้าอาจารย์ว่ามันเคลื่อนเนี่ยต้องบริหารไอ้กล้ามเนื้อแนวแกนกลางนะการบริหารก็คือใช้หมอนข้างนะครับ นะหมอนข้างสำคัญมากในการบริหารนะ เราก็ ให้มันแข็งแรงอ่ะ เอาหนีบไว้ยกขาขึ้นมาหนีบอย่างนี้นะครับ หนีบอย่างนี้นะอันนี้ต้องประคองช่วยด้วยนะ มือวางตรงนี้นะอย่างนี้นะครับ อันนี้คือเก่งนะแต่จริงๆต้องประคองช่วยอ้าวหนีบ นับ1 2 3จะเก่งตรงนี้ไหม จะเก่งท้องนะ4 5 6 7 8 9 10ปล่อย นะญาติประคองตรงนี้นะครับประคองช่วยหนีบ ถ้าเก่งแล้วปล่อยได้นะแต่จริงๆประคองได้เพราะว่ามันใช้แรงมากท่านี้เก่งมากนะ ใช้มือช่วยได้หน่อยหนึ่งนะนี่นะฮะ ท่านี้ นะ แนวแกนกลางจะดีมากก็ทำสัก10 ครั้งนี่อันนี้นี่ขนาดแข็งแรงสั่นแล้วเนี่ยหนีบ นะ อันนี้คือแนวแกนกลางโอเคนะ10 ครั้งนะก็วางลง เสร็จแล้วเราก็ จัดกระดูกนะจัดกระดูกที่มันเคลื่อนเนี่ย ให้มันลงไปด้วยนะเราใช้ มือเราเนี่ยตัวฟิลก่อนก็ได้นะลอง แอนหลังนี่แอนหลังกดใส่กับ กดหลังใส่เขาเรียกแอนไอ้กดใส่ เนี่ยนะให้กดลงไปใส่กับเตียงเนี่ยเราเอามือเราฟิลได้เข้าไปข้างในเนี่ย อย่างนี้นะจับดูกด จะกดอย่างนี้นะครับอย่างนี้คือเรียกว่าการหลังกดเพื่อให้กระดูกสันหลังเรามันเคลื่อนลงไปคืนนะ โอเคนะ ตั้งขาไว้กระดกปลายเท้า ยกหัวขึ้นมา เก่งอย่างนี้ นะเนี่ยกดเลย3อย่างนะนี่1 2 3 4 5 6 7 8 9 10เอาลงปล่อย อะไรก่อนก็ได้กดกระดกปลายเท้า ยกอย่างนี้นะ อย่างเงี้ยทำสักประมาณ5 ทีเพื่อให้กระดูกสันหลังเรามันเคลื่อนเข้าไปคืนที่มันมีปัญหาเราก็ได้แนวแกนกลาง นะ2ท่านะครับในผู้ป่วยกระดูกสันหลังเคลื่อน